สวัสดีนะคะกันมิตรทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ไทยๆนะคะ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็ปฏิบัติธรรมในรูปแบบ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แล้วก็อาจาริยบูชานะคะ
แก้วไว้เนี่ย
ก็ขอส่งความรักความปรารถนาดีไปยังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ
ระวัง กินจะได้เอาไว้มากรดต้นไม้หมดไอ้บูอยู่ข้างนอกเหรอ
ขอได้พบความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง และมิตรไมตรีที่แท้จริงนะคะ
มายัง
วันนี้ก็เป็นวันดีๆ เมื่อวานวันครอบครัว
ใส่ได้ไหมเป็นตุ๊กตาใส่น้ำว้าใส่ได้ไหม
วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครทำอะไรกันคลาชายนักกีฬาโอ้ยตกกระจาย วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันคะ
ไปไหน
ไปไหนคะ
เล่นสงกรานต์
เราเสื้อสงกรานต์เราต้องแต่งหน้าสวยแบบนี้ด้วยเหรอคะ เอ๊ะสวยเลยนะคะ ปีใหม่มีกิจกรรมอะไรดีๆมั่งครับ คุณหมอ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
โอ้ ดีมากเลยครับ โอเคเลยครับ มีอะไรจะแนะนำหรือบอกอะไรนะ เพื่อนๆ ช่วงหน้าร้อนนี่คุณหมอแนะนำยังไงคะ ดูแลสุขภาพยังไงคะ
ก็อย่าอยู่ที่แดดนานๆเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลม
ค่ะ ค่ะ
อย่าอยู่ใกล้น้ำว้านานๆนะจะเป็นลม
<laughs> แล้วอะไรคะ
แล้วก็ออกไปข้างนอกก็ทาครีมกันแดดอะไรด้วย เดี๋ยวดำ
อ๋อ ใช่ใช่ดีมากเลย เราต้องมีอะไรกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เพื่อทำให้ไม่ร้อนเกิน
อืม
ต้องดื่มน้ำใช่ไหม
ดื่มน้ำเยอะ
ค่ะ ดื่มน้ำเยอะ ขอบคุณคุณหมอภูนะคะสวัสดีค่ะ
ๆครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ <laughs> ของคุณหมอเราก็จะมีครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ เจน้ำตาล เตรียมพร้อม เป็นยังไงคะ ปีใหม่ไทยมีอะไรจะบอก
แป้งไงยังไม่ได้ใส่
เอ่อ ครอบครัวหรือบอกเพื่อนๆบ้างคะ
อ๋อ ก็ดูแลตัวเอง แล้วก็ ก็อะไรมันก็ดีหมดอะทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
<laughs> ดีทุกอย่างเลยค่ะ
ในครอบครัวมีวิธีการดูแลยังไงคะให้คน
เออ ให้มีความสุขเออ
อ๋อ
แค่นั้นพอ ปีใหม่
มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงให้สดใสปิ๊งปิ๊ง
อืม อืมอืม ให้โชคดีตลอด
ในขณะอายุยี่สิบเจ็ด ค่ะ
จ้า โชคดีตลอดค่ะจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอสัมภาษณ์นักกีฬาเตชินหน่อยนะครับ
ครับ
ว่ามีวิธีการฝึกซ้อมหรือการดูแลสุขภาพยังไงที่ทำให้
ปรับอารมณ์ ปรับอารมณ์โคตรเรียนอ่ะ
แข็งแรงแล้วก็โตได้ขนาดนี้ครับ
ออกกำลังกายทุกวันครับ
นี่ออกกำลังกาย
หมด